คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทโธ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในค่ำคืนวันนี้ ด้วยศรัทธาของคุณจิรภาธีรวุฒิและครอบครัวรับเป็นเจ้าภาพร่วมด้วยศรัทธาของคุณสุชาดาอุตริคุณปราณีสงเคราะห์ธรรมคุณศักดาเผือดงามและคุณบังอ่อนเต็มชื่นร่วมรับเป็นเจ้าภาพร่วมกันครับ ขออนุโมทนาในกุศลศรัทธาของท่านดังกล่าวแล้วมาณโอกาสนี้และขอให้กุศลผลบุญจากการที่ร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพส่งเสริมงานเผยแผ่ธรรมะสร้างมหากุศลให้ธรรมะเป็นทานตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ตรัสว่าสัพพทานังธัมมทานังชินาติก็แปลว่าให้ธรรมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง มหากุศลจากการที่ร่วมกันให้ธรรมะเป็นทานในคืนนี้ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยให้คุณจิรภาธีรวุฒิและครอบครัวทุกคน ให้คุณสุชาดาอุตริให้คุณปราณีสงเคราะห์ธรรมให้คุณศักดาเผือดงามและให้คุณบังอ่อนเต็มชื่นทุกท่านขอจงได้มีความสุขกายสุขใจ พร้อมทั้งมีสติมีปัญญาแตกฉานในธรรมะสามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัย ทั้งหลายทั้งปวง ขออนุโมทนาสาธุ แล้วคืนวันพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณวันชัยคุณวนิดาสุทธาวรากรและครอบครัวรับเป็นเจ้าภาพสร้างกุศลอุทิศแก่นสสิริสุดาสุทธาวรากรพร้อมทั้งบิดามารดาญาติและเทวดาทั้งหลายพรุ่งนี้จะได้อนุโมทนาสาธุกันนะครับคืนนี้ได้เวลาฟังธรรมะแล้วขอเชิญท่านผู้ฟังสู่บรรยากาศเรียนรู้ธรรมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้าต่อจากคราวที่แล้วจากนี้ได้เลยครับ
มีเหมือนมีคนมีความสุขแล้วก็หลับอยู่ นั่นแหละครับเขาได้กรรมอารมณ์ที่ดีแล้วถึงตาย มีความสุขเหมือนนั่งกับคนนอนหลับ และหลับอย่างอิ่มหลับอย่างปลื้มครับหลับอย่างปีติอันนั้นแหละครับคนคนนี้ตายแล้วเกิดดีเพราะได้กรรมอารมณ์ที่ดี แต่ถ้าเปิดหน้าดูแล้วปรากฏว่าคนนั้นลักษณะเหมือนคนตกใจอย่างสุดขีด สายหน้าสายตาหรือว่าตาเบิกโพลงอ้าปาก หรือเหมือนคนที่กำลังร้องไห้เศร้าใจเสียใจ ลักษณะอย่างนี้แล้วไปไม่ดี เพราะอะไรเพราะประสบกับกรรมอารมณ์ที่ไม่ดี เพราะฉะนั้นจิตใจกับอารมณ์นี่สำคัญมากพระคุณเจ้า ผมอยากให้พระคุณเจ้าได้รู้จักว่า จิตใจคืออะไรอารมณ์คืออะไร และเราจะได้รู้ว่า ในขณะนี้จิตใจเราเป็นยังไงเมื่อประสบกับอารมณ์ ถ้าแยกจิตแยกอารมณ์ได้ว่าส่วนไหนเป็นจิตส่วนไหนเป็นอารมณ์นั่นแหละครับ จะสามารถปฏิบัติตนได้อย่างดีที่สุดแม้อารมณ์มันจะไม่ดีเราก็สามารถทำให้จิตดีได้ สามารถทำให้จิตดีได้แล้วอารมณ์ที่มาปรากฏ นะครับ เราสามารถที่จะหากำไรจากอารมณ์ที่มาปรากฏได้ ถ้าคนมีปัญญา เพราะนั้นก็ ฝากไว้เดี๋ยวจะบอกให้ทราบนะครับมีหนังสือมาให้เกี่ยวข้องกันกับจิตกับอารมณ์แล้วก็จะแยกออกว่าส่วนไหนเป็นจิตส่วนไหนเป็นอารมณ์ ถ้าหากกรรมอารมณ์ไม่ปรากฏ ก็มีอารมณ์ระดับที่สองเรียกว่ากรรมนิมิตอารมณ์ กรรมนิมิตอารมณ์คืออะไร กรรมนิมิตอารมณ์ก็คือ อารมณ์ที่เคยพบเคยเห็น อารมณ์ที่เคยพบเคยเห็นอย่างเช่น ถ้าเป็นอารมณ์ที่ดีฝ่ายบุญฝ่ายกุศลเช่นเห็นพระเราเคยกราบไหว้พระเห็นจีวรของพระเห็นเครื่องสักการะบูชาเห็นธูปเห็นเทียน เห็นภาชนะเห็นอุปกรณ์ในการทำบุญทำกุศลเห็นวัดเห็นอารามเห็นโบสถ์เห็นวิหารเห็นสิ่งที่เราเคยร่วมบุญร่วมกุศลเคยปลูกเคยสร้างเอาไว้อันนี้เป็นกรรมนิมิตอารมณ์ที่ดี แต่ถ้าหากเป็นกรรมนิมิตอารมณ์ที่ไม่ดี ก็คือเห็นอาวุธยุทโธปกรณ์ เห็นหอกเห็นดาบเห็นแหเห็นอวน เห็นอุปกรณ์ในการทำบาปเห็นระเบิดเห็นปืน เห็นวัวเห็นควายเห็นสัตว์ทั้งหลายที่เราได้เคยฆ่าไว้อันนี้เป็นกรรมนิมิตอารมณ์ที่ไม่ดี พระคุณเจ้าลองหลับตาทีครับ หลับตาปุ๊บแล้วนิมิตอะไรมันเกิดก่อน มันสำรวจไว้นะครับ มันสำรวจไว้เสมอ เพื่ออะไรเพื่อฝึกจิตของเราเนี่ยจะได้นิมิตฝ่ายดีหรือฝ่ายไม่ดีก่อน ถ้าหลับตาปุ๊บเห็นพระ เอาละ เป็นอันว่าเรามีอารมณ์ที่ดีเป็นที่พึ่งได้ แต่ถ้าหลับตาปุ๊บเห็นควายที่เคยฆ่า เห็นคนที่เคยฆ่าเห็นลูกระเบิดที่เคยโยนให้เขาเห็นหอกเห็นดาบเห็นแหเห็นอวนที่เคยเป็นอาวุธในการทำบาปของเราแย่เลย ต้องฝึกจิตใหม่อย่างหนักเลยนะครับ ดึงจิตกลับออกมาจากอารมณ์เหล่านั้นเสีย กลับมาอยู่ในอารมณ์ที่เป็นบุญเป็นกุศลให้มาก ตรงนี้ต้องช่วยตัวเองนะครับไม่มีทางให้ใครช่วยได้เลย เพราะก่อนที่จะตายนี่หมดหนทางจะไปรอให้ใครมาสวดพุทโธธัมโมสังโฆนี่ไม่ได้แล้ว นอกจากว่าต้องช่วยตัวของตัวเองให้ได้ ดังนั้นการที่เราเกี่ยวข้องกันกับอารมณ์ต่างๆเราไม่รู้จักอันนี้เป็นกรรมอารมณ์อันนี้เป็นกรรมนิมิต ก็เท่ากับว่าเรายังมีจิตเคว้งคว้างยังไม่รู้ว่าอะไรคือเป็นที่พึ่งของชีวิตจิตใจก่อนจะตายนะครับ ช่วยคนอื่นช่วยมามากแล้ว ผมเชื่อว่าพระคุณเจ้าอาจจะช่วยคนอื่นมาเยอะแต่ลืมคิดช่วยตัวเองไปอันนี้สำคัญมากทีเดียวนะครับหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญทีเดียวต้องฝึกจิต ให้เกี่ยวข้องกับอารมณ์ที่ดีถ้าเป็นกรรมอารมณ์ก็ต้องให้เกี่ยวข้องกันกับกรรมอารมณ์ที่ดี แต่ถ้าหากว่าเป็นกรรมนิมิตอารมณ์ก็พยายามเกี่ยวข้องกันกับกรรมนิมิตอารมณ์ที่ดี ไหว้พระเนี่ยก่อนจะกราบจะเพิ่งกราบปั๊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 บเลยรีบไปแม้บางคนเนี่ยไหว้พระกราบพระเหมือนกับไฟมันจี้ก้น ไอ้ดูหนังดูละครดูได้เป็นเวลาตั้งชั่วโมงสองชั่วโมงไหว้พระนี่กราบไปทีเดียวพลับพลับพลับสามทีจบเลย พลิกมือสามเที่ยวจบแล้วไหว้พระ ก็ไม่รู้จะรีบไปตายกันที่ไหนนะครับ ผมขอพูดตามตรงๆเลยนะทำความดีทั้งทีเนี่ยแหมรีบเหลือเกิน ไอ้ทำความชั่วเนี่ยแหม เวลาเท่าไรก็ได้ไม่ว่า ครับผมอยากจะใช้ถ้อยคำหนักๆอย่างเงี้ย เพื่ออะไร จะได้จำไว้ ว่าแหมทำความดีทำไมจะต้องรีบร้อน กราบพระทั้งทีเนี่ยเพ่งดูพระให้ชัดเจนสิครับ มองไปที่พระ แล้วหลับตาให้นิมิตติดตาพอหลับตาปุ๊บเห็นพระได้ กราบ นั่นหมายความว่าเราได้กรรมนิมิตที่ดีแล้ว ได้กรรมนิมิตที่ดีแล้ว เพราะที่พึ่งของชีวิตก่อนตายคืออะไรกรรมอารมณ์ที่ดีกรรมนิมิตที่ดี นั่นก่อนจะไหว้พระสำรวมจิตให้เป็นหนึ่ง ให้จิตสดชื่นแจ่มใสเบิกบานจิตเป็นหนึ่งไม่ฟุ้งซ่านเข้ามาเกี่ยวข้องเลยไม่มีความฟุ้งซ่านเข้ามาเกี่ยวข้องเลยเอาละสำรวมจิตเป็นหนึ่งนี่ได้กรรมอารมณ์ที่ดีแล้ว ต่อไปกรรมนิมิตอารมณ์เพ่งไปที่พระพุทธรูป ทำความรู้สึกว่าเรากำลังนั่งพนมมืออยู่ต่อหน้าพระพักตร์องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอธิษฐานจิต ให้เกิดความรู้สึกว่าเรากำลังนั่งอยู่หน้าพระ สัมมาสัมพุทธเจ้า นี่ครับ พอสำรวมจิตได้ดีแล้วหลับตาปุ๊บมองเห็นพระ ด้วยใจนะครับไม่ใช่เห็นด้วยตาหลับตาปุ๊บ เรากำลังนั่งอยู่ตรงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็กราบความรู้สึกในตอนนั้น ได้ทั้งกรรมอารมณ์ที่ดีและได้ทั้งกรรมนิมิตที่ดี นี่ครับ ไม่ต้องสวดมนต์สวดพรอะไรมากมายหรอก บางทีสวดมนต์ปากสวดไปใจไปไหนก็ไม่รู้ ผุดผิดไปกี่วรรคแล้วก็ไม่รู้ด้วยซ้ำไป ผมว่าสำรวมจิตให้เป็นหนึ่งก่อนเถอะเรื่องมนต์เนี่ยไม่เท่าไรหรอกครับ เพราะการสวดมนต์นี่เป็นอามิสบูชานะครับ แต่การปฏิบัติสำรวมจิตให้เป็นหนึ่งเป็นสมาธิหรือวิปัสสนานี่เป็นปฏิบัติบูชา เพราะนั้นอย่ารีบร้อนในการกราบพระไหว้พระ จะมีดอกไม้บูชาพระสักพวงหนึ่งสักพุ่มหนึ่งสักดอกหนึ่งดูให้ติดตาซะก่อนแล้วค่อยวางลงไป เพื่อบูชาพระ นั่นเราสร้างอะไรแล้วสร้างกรรมอารมณ์ที่ดีให้เกิดขึ้นในจิตใจสร้างกรรมนิมิตอารมณ์ให้เกิดขึ้นในใจดอกไม้พวงมาลัยที่สักการะบูชานี่ก็เป็นอารมณ์ของกุศลจิต นี่ครับ ฉะนั้นอะไรก็ตามที่มันเกี่ยวข้องที่จะก่อให้เกิดเป็นบุญเป็นกุศลแล้วก็อย่าลืมครับสำรวมจิตให้เป็นหนึ่งให้เกิดความเบาความปีติความสงบ แล้วค่อยกราบแล้วค่อยไหว้ค่อยเสร็จกิจที หรือจะทำบุญสักบาทหนึ่ง5 บาท10 บาท100 บาทก็ตาม เขาบอกเขาเชิญทำบุญร่วมสร้างพระไตรปิฎกสร้างพระไตร จีวร หรือจะสร้างโบสถ์สร้างวิหาร นึกถึงโบสถ์ถึงวิหารให้เห็นชัดเจน นึกให้เห็นผ้าไตรจีวร นึกให้เห็นว่าจะถวายพระสงฆ์ก็ต้องเป็นพระอริยสงฆ์ให้มองเห็นเชียว นั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นเวลาได้ยินเสียงทำบุญปุ๊บเลยจิตมันน้อมไปสู่ที่เคยพบเคยเห็น อารมณ์ที่เคยเกี่ยวข้อง ถ้าหากว่า เป็นกรรมนิมิตอารมณ์ฝ่ายไม่ดี เกิดขึ้นแล้วเนี่ยอย่าไปตามมันเป็นอันขาด เพราะ บางคนไม่เข้าใจครับ แหมคิดถึงบาปได้เป็นสนุก คิดถึงบาปได้เป็นดิบเป็นดีคิดได้ตลอดเวลาเลย นะคิดบางคนนั่งคุยกันเลย เคยทอดแหได้ปลาตัวใหญ่เคยสุ่มปลาแทงปลายิงนก เคยล่าสัตว์แหมสนุกตั้งวงคุยกันเลย คุยเรื่องบาป รู้ไหมว่าจิตตอนนั้นต้องเสพอารมณ์บาปเก็บไว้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  และเก็บไว้มากที่สุดเวลาใกล้จะตายเอาสิครับ ไอ้สิ่งที่เราเคยทำไว้ คิดถึงไว้บ่อยๆมันมีพลังมาก เพราะฉะนั้นการคิดถึงบาปบ่อยๆก็เหมือนกับเราไปรดน้ำต้นไม้ให้มันงอกงาม บาปก็เจริญมีอำนาจมากเวลาใกล้จะตายอำนาจบาปโผล่ก่อน อารมณ์ที่เป็นบาปโผล่ก่อน ภาวะจิตใจกับอารมณ์พระคุณเจ้าถ้าเข้าใจดีแล้วเนี่ยอย่าลืมนะครับจิตนี่เดินทางตามอารมณ์นะครับ ถ้าพระคุณเจ้าจะไปเชียงใหม่เชียงใหม่ต้องเป็นอารมณ์ของจิตพระคุณเจ้าถึงจะไปได้ ถ้าเชียงใหม่ไม่เป็นอารมณ์ของจิตพระเจ้าไม่ไปถึงเชียงใหม่หรอกครับ อย่างผมจะมาบรรยายธรรมะที่วัดสุวรรณประสิทธิ์นี่วัดสุวรรณประสิทธิ์ต้องเป็นอารมณ์ให้กับผมผมจึงจะมาได้ ถ้าวัดสุวรรณประสิทธิ์ไม่เป็นอารมณ์ให้กับผมผมมาไม่ได้ จิตนี่จะตายตามอารมณ์นะครับ ตั้งเข็มทิศไว้อย่างไรไอ้ตัวเข็มทิศนั้นเป็นอารมณ์ วันนี้จะไปไหนไปวัดสุวรรณประสิทธิ์ สุวรรณประสิทธิ์ก็เป็นอารมณ์แล้วถ้าวัดสุวรรณประสิทธิ์เป็นอารมณ์ไม่เป็นอธิบดีไม่มา ไม่ตัดสินใจมาแต่เพราะวัดสุวรรณประสิทธิ์เป็นอธิบดีอารมณ์ใครจะมาเชิญไปไหนไม่ไปต้องมาที่วัดสุวรรณประสิทธิ์เป็นอย่างนี้ครับ แล้วลองสังเกตดูครับ อารมณ์นี่ปรากฏขึ้นกับจิตใจของเราเนี่ยมากมายแต่ว่าจะต้องเป็นอารมณ์ที่มีกำลัง มีอำนาจท่านจึงจะไป ถ้าไม่มีกำลังมีอำนาจท่านไม่ไปหรอก เช่นเดียวกันครับ อารมณ์ฝ่ายบุญกับอารมณ์ฝ่ายบาปถ้าหากว่ามันมีอำนาจมาก แน่นอนครับ ถ้าฝ่ายบาปมีอำนาจมาก อารมณ์จะปรากฏก่อนตาย ที่เป็นฝ่ายบาปปฏิสนธิจะต้องเป็นผลของบาปทำหน้าที่เกิดในภพใหม่แน่นอน แต่ถ้าหากว่าอารมณ์ฝ่ายบุญปรากฏ ปฏิสนธิต้องเป็นผลของกุศล นำเกิด เพราะฉะนั้นก่อนจะตายนี่ต้องมีอารมณ์ปรากฏนะครับจำไว้เลยครับ อารมณ์มีสองอย่างฝ่ายบุญกับฝ่ายบาป และอารมณ์ที่ปรากฏก่อนตายเนี่ยหนึ่งกัมมะอารมณ์ ถ้าไม่มีกัมมะอารมณ์ก็เป็นกัมมะนิมิตอารมณ์ สองอย่างเลยนะครับถ้ากัมมะอารมณ์ก็ไม่ปรากฏกัมมะนิมิตอารมณ์ก็ไม่ปรากฏ ก็ประการที่สาม คตินิมิต เห็นที่ไป นี่ เห็นที่ไป บางคนยังไม่ทันตายเลยมองเห็นนรกแล้ว บางคนยังไม่ทันตายเลยเห็นสัตว์ทั้งหลายที่ตัวเองเคยฆ่า มาคอยเลย บางคนยังไม่ทันตายเลยมองเห็นยมทูตมาคอยรับแล้ว นี่ไม่ใช่ดีนะครับจะบอกให้รู้ด้วย นะ บางคนเนี่ย เห็นไฟ บางคนเห็นความมืด ถ้าลงเห็นไฟเห็นความมืดเห็นสัตว์นรกเห็นสัตว์เดรัจฉาน นั่นแหละครับเห็นอะไรท่านก็ไปเกิดที่ตรงนั้นแหละ ถ้าเห็นไฟก็ตกนรกถูกไฟไหม้ ถ้าเห็นสัตว์เดรัจฉานท่านก็ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน เพราะจิตจะไปตามอารมณ์ที่ปรากฏ จำไว้เลยนะครับก่อนตายต้องมีอารมณ์ปรากฏก่อน ถ้าอารมณ์ดีไปสู่สุคติ อารมณ์ไม่ดีสู่ทุคติทันที หัวใจสำคัญคือ จิตกับอารมณ์ นะเห็นที่ไป ถ้าจะมาเกิดเป็นมนุษย์ เห็นที่อยู่ที่อาศัยของมนุษย์ เห็นเครื่องใช้ไม้สอยของมนุษย์ เห็นอาคารบ้านเรือนปราสาทราชวังของมนุษย์ ทำไมเราไม่มีปราสาทราชวังก่อนเกิดก่อนตาย แค่ เห็นแต่กองฟางนึกว่าเป็นปราสาทราชวัง ที่ไหนได้พอมาเกิดปุ๊บกองฟางนี่เองนึกว่าเป็นปราสาท ครับ การเกิดเป็นมนุษย์ก็ต้องเห็นเครื่องใช้ไม้สอยมนุษย์บางคนเห็นครรภ์มารดาของตนเองที่จะไปเกิด บางคนเห็นมารดาของตนเองก่อน จะไปเกิดเป็นบุตรคนนั้น ปรากฏก่อนตายครับ นี่ครับ แล้วถ้าลงอารมณ์นี้ปรากฏแล้วไม่มีฟื้นนะครับ ไม่มีฟื้น ไม่ฟื้นกลับมาบอกใครได้อีกแล้ว พอสิ้นสุด นะฮะดูวิถีจิตผมเขียนเป็นวงกลมๆนะครับสำหรับคนที่เรียนวิถีจิตในปริเฉทที่4จะรู้เลยว่ากระบวนการทำงานของจิตก่อนตายเนี่ยจะเริ่มต้นด้วย มโนทวารเราชนะทำกิจทำหน้าที่น้อมไปสู่อารมณ์มโนทวารชนะตัวนี้นะครับ อารมณ์ปรากฏปุ๊บมโนเนี่ยจะน้อมไปรับอารมณ์ จากนั้นจิตเกิดต่อเนื่องอีก5ขณะ เรียกว่าชวนะจิตเขียนอักษรย่อว่าชอช้างไว้ ชวนะจิตตัวนี้จะทำหน้าที่เสพอารมณ์ที่มาปรากฏ5ขณะ พอขณะที่6ตายจุติจิตนี่ตายดับ จุตินี่แปลว่าตายดับสิ้นภพชาติเก่าแต่อารมณ์ที่ปรากฏยังไม่หมดอีกหนึ่งขณะดูนะครับเส้นอารมณ์มันเลยจุติจิตไปอีก เอาไว้ทำไมอารมณ์ที่เหลือเอาไว้เป็นอารมณ์ให้กับปฏิสนธิ ฉะนั้นก่อนตายอารมณ์ที่ดีปฏิสนธิต้องได้สุคติแน่นอน แต่ถ้าก่อนตายอารมณ์มันไม่ดีทุกขติแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นเราจะไปตกนรกหรือว่าจะขึ้นสวรรค์หรือเป็นมนุษย์นี่ดูอารมณ์ที่ปรากฏก่อนตายรู้ทันทีเลย รู้ทันทีเลยว่าจะไปเกิดที่ไหน แต่ในตอนที่รู้นั้นสายเสียแล้วแก้ไขอะไรไม่ได้ ฉะนั้นมีวิธีที่ดีที่สุดก็คือเตรียมป้องกันเอาไว้ ว่าชีวิตเราเนี่ย ตายแน่แต่ก่อนตายมีอารมณ์ปรากฏ อารมณ์นั้นดีหรือไม่ดี จะดีหรือไม่ดีทำปัจจุบันให้ดีไว้ บาปทั้งหลายที่ทำมาแล้วไม่ต้องคิดถ้าเกิดคิดเมื่อไรแผ่เมตตาให้เขาทำกุศลให้เขา เพื่ออะไรเพื่อให้เกิดกุศลใหม่ไปทับเงาของอกุศลเก่าไว้แต่ลบล้างไม่ได้ ถ้าหากกุศลใหม่มีกำลังแรงแก่กล้ากว่าอกุศลเก่ากุศลใหม่ก็ให้ผลก่อนอกุศลเก่าก็คอยคิว แต่ถ้ากุศลใหม่มีกำลังอ่อนกว่าอกุศลเก่าก็ ทานไม่ไหว อกุศลต้องให้ผลก่อน เพราะนั้นความสำคัญมากเลยครับอารมณ์ก่อนที่จะตาย ถวายพระคุณเจ้าให้เข้าใจไว้ตรงนี้แบบย่อๆว่าก่อนตายมีอารมณ์ปรากฏ3อย่างไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่ง นี่ครับ แล้วเมื่อตายคำว่าตายนั้นอยู่ตรงที่จุตินะครับ ตายปุ๊บต้องเกิดทันทีปฏิสนธิต้องเกิดต่อจากจุติไม่มีอะไรคั่น ไอ้ที่เขาบอกกันว่าตายแล้วยังหาที่เกิดไม่ได้คนนั้นไม่ได้เรียนในทางพุทธศาสนา ผมกล้าพูดเลย เอาความคิดความเข้าใจของตนเองเนี่ยไปตอบ มีครับผมเคยอ่านเยอะเลย เนี่ยตายแล้วเป็นสัมภเวสีสัมภเวสีแปลว่ายังหาที่เกิดไม่ได้นี่อธิบายกันอย่างนี้ครับ ตายแล้วนี่ยังเที่ยวหาที่เกิดไม่ได้เนี่ยพวกนี้พวกสัมภเวสี ซึ่งไม่ใช่คำสอนของพระพุทธเจ้าแสดงไว้อย่างนี้เลย สัมภเวสีคือใคร สัมภเวสีก็คือเรานี่แหละยังจะต้องเกิดอีกต่อไป ครับ มนุษย์ปุถุชนสัตว์ทั้งหลายนี่เป็นสัมภเวสีทั้งนั้น สัมภเวสีแปลว่าผู้ที่ยังจะต้องเกิดอีกต่อไป ไม่ใช่แปลว่าหาที่เกิดไม่ได้ หลักฐานบอกไว้เด่นชัดเลยเมื่อจุติจิตดับไปปุ๊บปฏิสนธิต้องเกิดทันที ไปสนธินี่เกิดในภพใหม่แล้วจะเกิดเป็นอะไรเป็นมนุษย์เป็นเทวดาเป็นสัตว์ในอบายหรือนรกเปรตก็แล้วแต่แต่ต้องเกิดทันทีครับ นี่ให้เข้าใจตรงจุดนี้ไว้ เพราะฉะนั้น เมื่อ สังขารเป็นปัจจัยให้เกิดวิญญาณ วิญญาณในที่นี้หมายถึงปฏิสนธิวิญญาณ สังขารเป็นตัวบุญ หรือเป็นตัวบาป เมื่อทำบุญทำบาปแล้ว สิ้นอายุแล้วมีปฏิสนธิวิญญาณเกิดต่อ ผมก็ ชี้แจงให้เข้าใจได้แค่ตรงนี้นะครับว่า ตอนนี้เราได้ภพใหม่แล้วนะฮะ ภพเก่าคืออวิชชาเป็นปัจจัยเกิดสังขาร เพราะความไม่รู้จึงทำบาปกันบ้างทำบุญกันบ้าง และบาปบุญที่ทำแล้วนั้น ส่งผลให้เกิดปฏิสนธิวิญญาณตอนนี้เราถึงปฏิสนธิวิญญาณแล้ว ต่อไปเราก็จะได้ศึกษาถึงว่าเมื่อปฏิสนธิวิญญาณเกิดแล้วดูนะครับดูเส้นบอกไว้ว่า ปฏิสนธิวิญญาณเกิดปุ๊บปฏิสนธิวิญญาณก็เป็นปัจจัยให้เกิดนามรูปดูดีนะครับเส้นโยงไว้นามรูปนามตัวนี้หมายถึงเจตสิกที่ประกอบกับจิต รูปในที่นี้หมายถึงกัมมัชรูปรูปที่เกิดจากกรรม นั่นหมายความว่าเมื่อปฏิสนธิวิญญาณ อย่างลงสู่ครรภ์มารดาปุ๊บปฏิสนธิวิญญาณก็เป็นปัจจัยให้เกิดเจตสิกเกิดประชุมกันแต่งปั๊บและเป็นปัจจัยให้เกิดกรรมชรูปปั๊บทันทีในขณะนั้นเดียวกัน ในขณะนั้นเดียวกันเพราะฉะนั้น กรรมชรูป และเจตสิก อาศัยปฏิสนธิวิญญาณ ปฏิสนธิวิญญาณเป็นตัวนำให้เกิด นามคือเจตสิกและกรรมชรูป ฉะนั้นตั้งแต่ปฏิสนธิจิตเป็นต้นไป กรรมชรูปก็จะเพิ่มเรื่อยเพิ่มเรื่อยเพิ่มเรื่อยขึ้นมา กรรมชรูปที่เกิดครั้งแรกในขณะที่ปฏิสนธิจิตนั้นมี3กลุ่มรูปด้วยดีนะครับผมเขียนไว้ให้เสร็จเลย3กลุ่มรูปกลุ่มรูปแรกคืออะไรกายประสาท คนเรานี้กายประสาทเกิดก่อนนะฮะตาหูยังไม่เกิดเลย กายประสาทเกิดก่อน และภาวะของความเป็นหญิงหรือเป็นชาย ไม่ใช่ที่เห็นเป็นรูปๆก้อนๆนะฮะไม่ใช่นะฮะ แต่เป็นรูปที่เกิดจากกรรม ที่จะทำให้เกิดเป็นอวัยวะเพศหญิงเพศชายต่อไปในภายข้างหน้า นั้นภาวะที่ทำให้เกิดเป็นหญิงเป็นชายเนี่ยเรียกกันว่าภาวะรูป นี่เกิดพร้อมปฏิสนธิ แล้วก็หทัยรูปที่ตั้งที่ อาศัยเกิดของจิตใจเกิดพร้อมปฏิ
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้านำเสนอท่านผู้ฟังโดยศรัทธาของคุณจิรภาธีรวุฒิและครอบครัวศรัทธาของคุณสุชาดาอุตริศรัทธาของคุณปราณีสงเคราะห์ธรรมศรัทธาของคุณศักดาเผิดงามและศรัทธาของคุณบังออนเต็มชื่นร่วมกันรับผิดชอบภาพ ขออนุโมทนาสาธุมาณโอกาสนี้นะครับแล้วคืนนี้เวลาหมดต้องติดตามรับฟังกันใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณวันชัยคุณวนิดาสุทธาวรากรและครอบครัวรับเป็นเจ้าภาพสร้างกุศลอุทิศให้แก่นสสิริสุดาสุทธาวรากรบิดามารดาญาติและเทวดาทั้งหลายพรุ่งนี้จะได้อนุโมทนาสาธุร่วมกันครับ คืนนี้เวลาหมดหมดเวลาจากลาท่านผู้ฟังไปก่อน ขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญา จงมาเกิดมีแก่คุณจิรภาธีรวุฒิและครอบครัวคุณสุชาดาอุตริคุณปราณีสงเคราะห์ธรรมคุณศักดาเผือดงามคุณบางอ่อนเต็มชื่นและท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกันสวัสดีครับ
คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง ศึกษา พระธรรมทำจิตใจให้สูงส่งรักษาศีลให้มั่นคงจะไม่ลง อบาย คบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตชีวิตก็มีความหมาย พระศาสดาไม่สอนให้คนงมงาย